สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่านกลับมาพบกับผม NutYo ในรายการแนะนำเกมมือถือน่าเล่นประจำสัปดาห์ครับ ซึ่งในสัปดาห์นี้ อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด ผมก็มีเกมมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ลองกันถึง แปด เกมเลยทีเดียวครับผม ส่วนจะมีเกมอะไรบ้างน่าสนใจแค่ไหน ตามไปชมกันเลยครับ มาเริ่มกันที่เกมแรกครับ อันดับที่ แปด ของเราในวันนี้ก็คือเกม Rebirth M เป็นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี พิมพ์นิยม ที่มาพร้อมกับภาพกราฟิกสวยงามสมจริง มีเนื้อเรื่องและคอนเทนต์ให้เลือกทำเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโหมด พี วี พี Guild War และที่น่าสนใจก็จะมีระบบแปลงร่างเป็นสัตว์ประหลาดเพื่อช่วยสู้ครับ มีระบบสัตว์เลี้ยงและสัตว์ขี่ รวมไปถึงสามารถปรับแต่งพัฒนาตัวละครได้อย่างหลากหลาย เพราะว่ามี skill ให้อัพได้หลายทางครับผม ต่อมาอันดับที่ เจ็ด ครับ ก็จะมีชื่อเกมว่า Evertale เป็นเกมแนว อาร์ พี จี ที่เน้นไปในการจับ monster มาฝึกฝนพัฒนาร่าง เพื่อร่วมต่อสู้ผจญภัยไปพร้อมๆกับตัวเอกในเรื่องราวสุดเข้มข้นน่าติดตามนั่นเอง โดยจะมี monster กว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ชนิดรอเราอยู่ครับ และที่สำคัญเราสามารถจัดทีมเหล่า monster ของเราเนี่ยไปต่อสู้ พี วี พี กับผู้เล่นคนอื่นได้ด้วย เรียกได้ว่าเกมนี้จะมีกลิ่นอายของความเป็นโปเกมอนอยู่หน่อยๆ แค่เรื่องภาพกราฟิกและระบบการต่อสู้เนี่ยจะเป็นคนละสไตล์เท่านั้นเองครับผม ต่อมาอันดับที่ หก ครับ ก็จะมีชื่อเกมว่า Dengeki Bunko Crossing Void ไม่รู้ผมอ่านถูกป่ะนะ ก็จะเป็นเกมแนว อาร์ พี จี ที่รวมเอาเหล่าตัวละครจากอนิเมะชื่อดังกว่า ยี่สิบห้า เรื่องมารวมไว้ด้วยกันครับ โดยการต่อสู้ก็จะเป็นแบบ Turn Based ผลัดกันโจมตี มาพร้อมกับภาพกราฟิกที่เป็นอนิเมะแบบจัดเต็ม เวลาใช้ท่าไม้ตายก็จะมาเป็น cutscene ให้ดูเหมือนว่าเรากำลังดูอนิเมะอยู่เลยครับผม ก็ใครสนใจก็ลองโหลดมาเล่นกันดูครับ ต่อมาอันดับที่ ห้า ครับ ก็คือเกม Cyber Hunter ก็จะเป็นเกมแนว Battle Royale ที่มาในรูปแบบ High Tech Sci-Fi ต่อสู้กันด้วยอาวุธและอุปกรณ์ล้ำสมัย แตกต่างจากแนว Battle Royale ทั่วไปตรงที่เราสามารถปีนป่ายได้ทุกที่เลย บินและต่อสู้กันกลางอากาศก็ได้ แถมยังมี skill และทักษะพิเศษให้ใช้เพื่อช่วยในการต่อสู้ได้ด้วยครับ ที่สำคัญคือภาพกราฟิกสวยงามมากๆเลยทีเดียว แถมยังปรับแต่งใบหน้าและรูปร่างของตัวละครได้ตามใจชอบด้วยนะเออ ต่อมาอันดับที่สี่ครับก็จะมีชื่อเกมว่า Bravely Archive จากค่ายเกมดัง Square Enix ที่เคยเปิดให้บริการเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นไปเมื่อ สามสี่ ปีก่อนเลยทีเดียวครับ ในที่สุดวันนี้ก็ออกเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษมาให้ได้เล่นกันสักที โดยตัวเกมครับจะเป็นเกมแนว อาร์ พี จี Turn Based ที่ผู้เล่นสามารถจัดทีมเพื่อทำคอมโบการโจมตีได้อย่างหลากหลายรูปแบบ มาพร้อมกับภาพกราฟิกแนว สองจุดห้า ดี สวยงามน่ารัก มีตัวละครให้เลือกเล่นเยอะ โดยสามารถหาได้จากการเปิดกาชาปองครับ ใครที่ชื่นชอบเกมแนวสไตล์ อาร์ พี จี ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนี่ยไม่ควรพลาดเกมนี้ครับผม ต่อมาอันดับสามครับก็จะมีชื่อเกมว่า บี เอ็น บี เอ็ม หรือสงครามระเบิดน้ำที่เคยโด่งดังบน พี ซี มาก่อนนั่นเองครับผม ล่าสุดวันนี้ก็ port ลงมาเป็นเวอร์ชันมือถือเรียบร้อยแล้ว รูปแบบการเล่นก็จะคล้ายๆเกม Bomberman นั่นเองครับ เน้นวางระเบิดเพื่อกำจัดฝั่งตรงข้าม โดยจะมีไอเทมและ skill ต่างๆเสริมเข้ามาเพื่อทำให้เกิดความหลากหลาย มี map ให้เลือกเล่นมากมาย รวมไปถึงยังมีโหมด Battle Royale ที่เล่นพร้อมกันได้ถึง สิบหก คนเลยทีเดียวครับ บอกเลยว่าโหมดนี้เด็ดจริงๆ แนะนำให้ลองเลย มาต่อกันที่อันดับที่สองกันเลยครับกับเกม Bleach Mobile ทรี ดี จากอนิเมะชื่อดังสู่เกมมือถือแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่ไม่ต้องกลัวบินเพราะว่าเกมเนี่ยเป็นเกมลิขสิทธิ์แท้ครับผม โดยตัวเกมจะมาพร้อมกับภาพกราฟิกสวยงาม ผู้เล่นจะได้เพลิดเพลินไปกับเนื้อเรื่องที่อ้างอิงจากอนิเมะเลยครับ ระบบการเล่นก็เข้าใจง่าย มีระบบ auto quest มีตัวละครให้เลือกเล่นหลากหลาย ใครที่ชอบการ์ตูนเรื่องนี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วบอกเลยว่าไม่ควรพลาดครับกับ Bleach เทพมรณะ Mobile ทรี ดี ครับผม และอันดับที่หนึ่งของ อี พี นี้ครับ บอกเลยว่าเป็นความชอบส่วนตัวนะ กับเกมที่มีชื่อว่า Ride Out Hero เป็นเกมแนว Battle Royale ที่ผสมผสานความเป็นแฟนตาซีเข้าไปได้อย่างลงตัว ก่อนเริ่มเกมก็จะมีฮีโร่ให้เลือกเล่นได้ ห้า อาชีพ ทั้งนักเวท นักธนู นักดาบ โจรสลัด mechanic ซึ่งแต่ละตัวจะมีความสามารถพิเศษและ skill ที่แตกต่างกันออกไปตามสายอาชีพของตัวเองครับ ทำให้ตัวเกมอ่ะมีความแตกต่างจากแนว Battle Royale ทั่วไปแถมเรื่องภาพกราฟิกของเกมนี้ก็ทำออกมาได้สวยงามและไหลลื่น บอกเลยว่าใครที่ชอบเกมแนว Battle Royale เป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนี่ย และต้องการความแปลกใหม่ก็ลองโหลดเกมนี้มาเล่นดูครับ รับรองว่าเพลิน ก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรายการแนะนำเกมมือถือน่าเล่นประจำสัปดาห์ อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด ใครถูกใจเกมไหนชอบเกมไหนก็สามารถดูรายชื่อเกมและลิงก์ดาวน์โหลดได้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้เลย สุดท้ายนี้ถ้าเพื่อนๆดูแล้วชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ